ครับสวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขคนนะครับวันนี้ ลูกอีสานหากินในต่างแดน นำเสนอเมนูกุ้งภูเขาเว้ย ครับ ตำแตงไส้กุ้งแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าผมจะเอากุ้งโรยหน้านะ เด้อครับพี่น้องเด้อทุกคนนะครับ ผักกระบอลายดอก นี่แหละครับผักกาดแก้วนี่นะครับ มาครับพี่น้องสุขุสุคนเด้อครับ กุ้งสดๆ สุดยอดเลยแหละ นะครับมา คำแรกแข้งมัน อย่าลืมนะครับ ก่อนชมคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ลูกอีสานหากินในต่างแดนนี้เด้อครับ ถ้าเป็นไดก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดแชร์ ก็ ถ้ากดแชร์ได้ก็ขอบคุณหลายๆครับ นะครับมานี่ คำแรกให้มันครับ กุ้งภูเขาอะไร มีแต่ผักพี่น้องบ่มีขนมจีนเลย มีถั่วงอก มีแตง แล้วก็ผักชีไปเรื่อย แล้วก็นี่ครับมะเขือ มะเขือเปราะบ้านเฮา แซ่บๆพี่น้องเอ้ย อื้อหือสุดยอด ไปเลยครับ มากินกันครับ อื้อหือ ผักกาดก็กรอบกรอบ กุ้งก็สดสด ผมแช่โซดาครึ่งชั่วโมงครับพี่น้อง กุ้งอะ หวาน กินซ่อยด้วยครับ ย้านบ่เบิด มี FC ว่า FC มื้อนี้ไปหา FC มื้อนี้ FC บอกว่า อยากเห็นกินกุ้งแบบสดๆ ครับ กุ้งแบบเป็นโตนะครับ หวานครับพี่น้อง มากินซ่อยกันเด้อพี่น้องเอ้ย สงสัยสิบ่เบิดดอกมื้อนี้ เพราะว่า จะพยายามให้กินให้เบิดเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นไงครับพี่น้อง <coughs> พากันถืกหวยบ่ <laughs> ผมนี่บ่ถืก ผมซื้อลอตเตอรี่ครับพี่น้องเอ้ย บ่ถืกเลย สุดยอด แซ่บคักพี่น้องเอ้ย <coughs> มากินซอยผมแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย <coughs> หลายคัก ถ้าใส่ข้าวปุ้นมานี่ โอ้ แฮงคัก แฮงหลายกว่านี้ ข้าวก็มีพี่น้องเอ้ย แต่มันเป็นข้าวเย็นตั้งแต่เช้านะครับ กินพออุ่นท้อง เดี๋ยวมันสิแสบท้องตอนดึกนะ สองคำพอแล้วพี่น้องเอ้ย เผ็ด <coughs> ข้าวใส่กุ้ง เบิ่งตา สุดยอดพี่น้องเอ้ย มากินซอยผมแน่พี่น้อง ย่านบ่เบิด อร่อย กุ้งกับนุ่มหวาน เผ็ด น้ำแซ่บ อันนี้เป็นคำสุดท้ายพี่น้อง สุดยอด แซ่บพี่น้องเอ้ย น้ำตาแตกพร้อม คำสุดท้าย เพื่อพี่เพื่อน้อง นะครับ สุดท้ายนี้กะอย่าลืมครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าเป็นไปได้ก็กดแชร์ให้ผมนะ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยครับเด้อ กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็ โอ้ เผ็ดพี่น้อง อย่าลืมครับ โอ้ เผ็ด นะครับ ตามที่บอกนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเด้อ เพื่อการแจ้งเตือนในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ลูกอีสานหากินในต่างแดน ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ